สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ฟ้ามนตรา พยากรณ์ รหัส ห้าห้าสอง ศาสตร์ที่ใช้พยากรณ์ ไพ่ยิปซีจิตสัมผัส โหราศาสตร์ไทย จุดเด่นของไพ่ยิปซีจิตสัมผัสคือ ตอบปัญหาตรงใจที่อยากรู้ และนำไปแก้ไขปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ นักพยากรณ์โดยทั่วไปจะไม่ทำนายเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นความตาย ลูกคนไหนพึ่งได้ไม่ได้ และส่งเสริมให้ทำผิดศีลธรรมค่ะ สนใจรับคำชี้แนะจากอาจารย์ โทร หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ศูนย์แปดสี่ อาจารย์ฟ้ามนตราพยากรณ์ รหัส ห้าห้าสอง ค่ะ